ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์ เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธี จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยณบัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรพจนันท์ศรีอภัยกัลยาณมิตรนายแพทย์อภิรุธทองวัดกัลยาณมิตรอัชวีทองวัดกัลยาณมิตรจักริดโอสายไทยกัลยาณมิตรพจนาศรีอภัยกัลยาณมิตรพนารัตน์ศรีอภัยกัลยาณมิตรพจวรรณศรีอภัยกัลยาณมิตรสุรภาศรีอภัย กัลยาณมิตรอุไรเพาะบุญกัลยาณมิตรอรนุชสุภาพันวดีกัลยาณมิตรสุวรรณาวิตยรณีกัลยาณมิตรอัญชลีสมพลพงศ์กัลยาณมิตรนายแพทย์ถนอมพล เครือเถากัลยาณมิตรพรวิภาสุมทากัลยาณมิตรสาวิตรีอินขันตรีกัลยาณมิตรจุฑามาศวงศกุลวิวัฒน์กัลยาณมิตรสิริพินคุณานุรักษพงศ์กัลยาณมิตรปรีนาภาสอนศรี กัลยาณมิตรปัณรัตน์กาญจนานุกูลพงศ์ กัลยาณมิตรมนทาทวนทอง กัลยาณมิตรสุนทรตั้งจิตวิริยสกุลกัลยาณมิตรวิรุณทรัพย์ถาวรกุลกัลยาณมิตรวิสิทธิ์กิติโชติพานิชกัลยาณมิตรสุนีทิติสุภโชติกัลยาณมิตรสุรดาสุวัชรานนท์กัลยาณมิตรภาสินีบูชา กัลยาณมิตรนายแพทย์ชนันคุณชยางกูลกัลยาณมิตรอนงงามภูลสุขกัลยาณมิตรพัชริดามหัทธนะบุญพัฒน์ กัลยาณมิตรกนกวรรณวงโพธิพันธ์กัลยาณมิตรศรีสุพรจาตุรงควนิชกัลยาณมิตรรัชดากรวงโพธิพันธ์กัลยาณมิตรทวัชชัยสุทธิทศธรรมกัลยาณมิตรสมหมายกล่อมเมฆกัลยาณมิตรธีรรัตน์สุทธิทศธรรมกัลยาณมิตรน้ำอุ่นกล่อมเมฆกัลยาณมิตรอภิรดีพึ่งประดิษฐ์กัลยาณมิตรชูเกียรติอุเทนกัลยาณมิตรวิสุทธิ์พึ่งประดิษฐ์กัลยาณมิตรจิรพรทกลสุเวช กัลยาณมิตรชรินวิภาวีพลกุลกัลยาณมิตรธนพลบุญลิ้มกัลยาณมิตรกนกอ่อนจงสถาพรพงศ์กัลยาณมิตรทวีพรตันสงวนกัลยาณมิตรสุชินปรักทยานนท์กัลยาณมิตรปรัชญาสร้อยมาลุนกัลยาณมิตรนลินีบุญสิริกัลยาณมิตรเบญจวรรณวิชัยดิษฐ์กัลยาณมิตรจันทนาเทพลิปกัลยาณมิตรนิพาพรเจริญวิเศษศิลป์ กัลยาณมิตรวรมันธรรมไทยกัลยาณมิตรภัทธีราจินดาสัมพันธ์ กัลยาณมิตรวรรณภาตนุเจริญทรัพย์กัลยาณมิตรวิลาวันยันตรัตน์ กัลยาณมิตรราตรีดวงแก้วกัลยาณมิตรดวงใจช่ำประพันธ์กัลยาณมิตรนวพันธ์กัญจนะสิริเพชร กัลยาณมิตรฐานิยาชนะชัยพิพัฒน์กัลยาณมิตรทรงพัฒน์ศีลสุดกัลยาณมิตรสุริยาชนะชัยพิพัฒน์ กัลยาณมิตรชัยยุทธเอื้อบำรุงจิตกัลยาณมิตรนาวาเอกมนตรีจีระปัญญากัลยาณมิตรวรินพรมันธนาพร กัลยาณมิตรจรินโอสายไทยกัลยาณมิตรวารุณีสุระโชติเวช กัลยาณมิตรระวีวรรณฤทธิชัยกัลยาณมิตรเพชรรัตน์โลวิชากรติกุลกัลยาณมิตรเรืองสุนทรจ้อยบัณฑิตกัลยาณมิตรหนูเย็นลินดาวันกัลยาณมิตรภัทรินสุรวิทยาพร กัลยาณมิตรศรีสุรีพรมสารกัลยาณมิตรเรทีทั้งกัลยาณมิตรมยุรีธนทิพานนท์กัลยาณมิตรกรกฎจงอริยกุลกัลยาณมิตรนภาวรรณเสวกพันธ์กัลยาณมิตรสมพรศิลปศาสตร์กัลยาณมิตรชาติพรหวังไพศิษฐ์กัลยาณมิตรเจติยาศรีมงคลกัลยาณมิตรสุเมธสุเมธาอักษรกัลยาณมิตรพราวนรินทร์เรืองฤทธิเดชกัลยาณมิตรชีราบุญยเปี่ยมกัลยาณมิตรปรีชามาระวิชโย กัลยาณมิตรกนกวรรณมิกซ์กัลยาณมิตรจรัญรัตน์พงษ์เขมรัตน์กัลยาณมิตรสวรรค์เทเลอร์กัลยาณมิตรณรงค์ธรรมกาญจนานุกูลพงศ์กัลยาณมิตรมาลินจงสิริวัฒน์กัลยาณมิตรนันทพรเพิ่มโพคากัลยาณมิตรเกริกชัยปิยนันทวารินกัลยาณมิตรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีระสุภะ กัลยาณมิตรเบญจสิริธิระมนัสกัลยาณมิตรเบญจพรรณนิวัฒน์สายวงศ์กัลยาณมิตรสะอาดทองน้อยกัลยาณมิตรทวีศักดิ์ผู้พวงไพโรจน์กัลยาณมิตรประพันธ์จันทรากุลสิริกัลยาณมิตรธนพัฒน์จันทองทิพย์กัลยาณมิตรมาโนชเสงสายกัลยาณมิตรณัฐกัญญาจันทองทิพย์กัลยาณมิตรจันเพ็ญถาวระ กัลยาณมิตรสวคนเสงี่ยมศักดิ์กัลยาณมิตรรุ่งนภาทรงกิตติโชคกัลยาณมิตรสมบัติอิสริยะจงกลกัลยาณมิตรนายแพทย์วุฒิพันธ์เลาบริพัตรกัลยาณมิตรลำพันธ์แคล้วกลางขอเรียนเชิญครับ
ขณะนี้ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธีจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่7ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดนักสร้างบารมี ผู้รักการสร้างบุญทุกท่าน นับตั้งแต่พระไตรโลกนาถศรีศากยมุนี ได้เสด็จอุบัติขึ้น เสียงแซ่ซ้องสรรเสริญ ในพระพุทธคุณอันไม่มีประมาณ ก็เลื่องลือไปทั่วภพสามว่า พระองค์คือ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบแล้ว ด้วยพระองค์เอง เป็นบุรุษผู้ยิ่งกว่าบุรุษทั้งปวง เป็นบรมครู ของเหล่าเวไนยสัตว์ คือเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ที่จะยังบุญอันเลิศ ให้บังเกิดแก่บุคคลผู้ได้บูชา มหาชนผู้รักในบุญ เมื่อได้สักการะบูชา พระพุทธคุณ ด้วยจิตที่เลื่อมใส ล้วนได้รับผลบุญอันไพศาล ไม่อาจกล่าวประมาณได้ ดังบุพจริยา ของพระอรหันตเถรี ผู้มีนามว่า พระปัญจทีปทายิกาเถรี ในภพอดีต ท่านได้ปฏิบัติบูชา แด่พระปทุมุตตรศาสดา ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา มีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ อยู่ภายใต้ต้นโพธิพฤกษ์ อันเป็นไม้ตรัสรู้ธรรม ตลอด7 วัน 7 คืน ในค่ำคืนสุดท้าย ได้จุดดวงประทีป5 ดวง ถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยใจเปี่ยมศรัทธา อำนาจแห่งบุญในครานั้น ติดตามส่งผลตลอด100,000 กัป ทำให้ความมืดมิด ไม่เคยปรากฏแก่ท่านเลย ไม่ว่าจะบังเกิด ในกำเนิดใดๆย่อมมีดวงประทีปจำนวนแสนดวง ส่องสว่างรายล้อมอยู่เป็นนิจ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้เป็นเลิศกว่าสตรี ในยุคนั้นๆเป็นผู้มีจักษุที่บริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใด บดบังการเห็นของท่านได้ แม้อยู่ในครรภ์มารดา ก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในภพชาติสุดท้าย เป็นผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ได้ออกบวช และได้บรรลุอรหัตผล กลายเป็นสามเณรี ผู้มีทิพยจักษุ และมีฤทธานุภาพมาก ด้วยวัยเพียง7 ขวบ กระทั่งพระบรมศาสดา ทรงมีพุทธานุญาต ให้ท่านเข้ารับการอุปสมบท ยกฐานะ ขึ้นสู่การเป็นพระอรหันตเถรี ผู้ทรงคุณอันเลิศอีกองค์หนึ่ง ในพระพุทธศาสนา นี้คือผลอันเป็นอจินไตย จากการบูชาแด่เนื้อนาบุญผู้เลิศ ดุจเดียวกับการจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย ในครั้งนี้ ย่อมบันดาลผล นับอสงไขยอัปปมาณัง ให้บังเกิดแก่ทุกท่าน อย่างเป็นอัศจรรย์
ชยันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโย โห หิจยาสุจยมังกะเลอปราชิตปาลังเก สีเสปตวิโป กะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอากาป โตปโมตติสุนา กาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโห โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานาลปันตาเตปทาคิเนชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโย โหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปตวิโป กะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอากาป โตป โมทติสุนากาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานาลปันตาเตปทาคิเนชยันโต โพธิยามุเล
เมื่อชวาลาแห่งเทียนใจอันโชติช่วง
สักยานังนันทิวัฒโน
ในพรรษาพิสุทธิ์
เอ วังต
พรรษาแห่งการบรรลุธรรมครั้งนี้
วังวิจโย โห หิจยาสุจยมังคะเล
ได้เรืองโรจน์ขึ้นแล้ว ขออานุภาพแห่งการบูชาคุณ
อปราชิต ปัลล
ของพระรัตนตรัย
ังเก สีเส
และมหาปูชนียาจารย์
ป ท วิโภ คะเร
ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่
อภิเส เก
ในครั้งนี้
สัพพพุทธานังอาคาป
จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์
โต ป
มีเดช
โม ทติสุนากาตังสุมังค
มีอานุภาพ ดลบันดาล ให้ลูกหลานทุกคน
ลังสุปา ปา
เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ตังสุโห สุขโน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
สุโมโห โตจะสุเย
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ตังพระมจาริสุป
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ทากินังกาย
ลาภ ยศ
กัมมังวาจากัมมังป
สรรเสริญ สุข มรรคผลนิพพาน
ทากินังป
ตลอดกาลนาน
ทากินังมโน
ขอแสงประทีปอันโชติช่วง
กัมมังป ณิ ติเต
จงเปี่ยมด้วยพลานุภาพ
ป ทากินาป
กลายเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์
ทากินานิกตวานาลปันตาเตป
มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ
ทากิเนช
ดลบันดาลให้ยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน
ยันโต โพ ธิยามุเล
ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
สักยานังนันทิวัฒ
มีพระธรรมกายที่สว่างไสว
โน เอวังตวังวิจ
สถิตมั่น ที่ศูนย์กลางกาย
โหหิชยาสุชยมังคะเล
ได้ตามติดและติดตาม มหาปูชนียาจารย์
อป ราชิต
สร้างบารมีรุดหน้าเรื่อยไป
ปัลลังเก สี เสปตวิโภ
ทุกภพทุกชาติ
คะเล
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
อภิเส เก สัพพพุ
เท
ทธานั
ิญ
ง อาคาป โต ปโมทติสุนา กาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทาคินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตาเตป ทาคิเน